สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาลองตกปลากดดูครับ นี่อุปกรณ์เหยื่อเราครับ กับคันเบ็ดอยู่นู่น น้ำไหลสวยๆครับพอดีไม่แรงมากครับ วันนี้เราไม่ได้เอาออยมาครับเรามาลองเทสเหยื่อดูครับ เหยื่อน้ำเบียร์เหยื่อน้ำเบียร์มันจะมีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดูครับ น้ำไหลสวยมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเล่นอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราแค่ย้ายหมายครับขึ้นไปฝั่งข้างบนนู่น อีกรอบหนึ่งบนข้างล่างข้างล่างไม่ใช่ข้างบน เดี๋ยวเราไปไล่ดูเดี๋ยวลองตรงนี้ก่อนครับ ตามครับผม ตอนนี้เราก็ใส่เหยื่อที่แล้วครับเดี๋ยวเราจะลองดูครับนี่ครับเหยื่อของน้าเบียร์ครับ เดี๋ยวเราจะลองดูครับ อุปกรณ์ครับ ดี วาย ครับไม่เหม็นครับ เราจะลองหย่อนอยู่ข้างๆนี้ครับ แต่น้ำมันจะได้หรือเปล่า ดูครับ ลองดูครับจะมีตัวหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีเราก็จะย้ายไปข้างล่างครับ ลองเช็คดูก่อนสักห้าทีครับ มีครับมีครับเดี๋ยวกินอยู่ครับ มีตัวครับนี้ โอ้เมื่อกี้ตอดอะไรครับ นี่ครับได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ตัวน้อยๆครับนี่ครับมาแล้วครับผม นี่ครับ ผมครับ เนี่ยสุดยอด ตัวน้อยครับลูกปลากดครับ ติดตามครับ เดี๋ยวเราลงผลงานให้ดูเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราก็ได้สามแต้มแล้วครับ ปลากด อ้าวปลากดปลาหมอครับ ไซส์ไม่ใหญ่มากครับโก้ ลูกพันปลา โอ้โหกลัวตัวนี้ดึงเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเราดูก่อน นี่ดึงแห้งมากเลยวะ วางไว้ เราจะดูลูกพันปลากันครับมันตอดครับมันตอด เดี๋ยวรอดู ตอดนะ เราถ่ายคลิปไปดูปลาก่อนนะ เดี๋ยวตกเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเราติด ติดปลาปากเลยนี่ครับลูกพันปลาครับสามตัว เบียร์นะเบียร์ครับ ทอดไซส์กำลังทอดกรอบครับรุ่นนี้ ไม่ใหญ่มาก พอแต่สนุกได้ครับนี่ครับ นี่ครับกรอบเลยมากนี่ครับ ไซส์สวยๆกับเบียร์นะเบียร์ครับ โอ้โหตอดไป ไม่อยู่โอ้เสียดาย เดี๋ยวเราจะ การ ตั้งกล้องกันหาหาเหลี่ยมก่อนครับผมจะลองดูครับ ปลากินติดไงครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหาอะไรกันไว้ก่อนเดี๋ยวตั้งคลิปไว้ แป๊บแป๊บไม่ได้เอาตัวตั้งกล้องมา โอเคว่าไงครับตรงนี้เดี๋ยวตั้งกล้องตกตรงนี้ครับ ดูหมดครับ นะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่เหยื่อ ดี วาย ครับอุปกรณ์ใส่เหยื่อ ไม่เหม็นครับอันนี้ หมุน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  หมุน ต่อต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนะ ไปมาสักแม่เลย ครับครับ จะสอนอะไรไหม เปิดกล้องที่เงียบเลย ว้าว ไม่อยู่ครับ กินดีครับเหยื่อนะเบียร์ ถ้าไปตรงที่ไม่มีปลามันก็ไม่กินครับ แต่ตะขอผมใหญ่ครับ ไม่ได้เอาตะขอเล็กมาปล่อยก็ไม่ได้เอามา เราจะลองดูอีกที จะได้ย้ายหมายแล้วพอดีปลากินหมด ก็เลยได้สนุกเลยครับตอนนี้ มันครับ รอดู มาครับตอนครั้งนี้ครับ ตัวน้อยครับเป็นตัวเล็ก อุ้ยปลาช่อนกระโดดไปคุณ ตอนครั้งมือเลย มันไม่ไม่ไม่จวบเลย ปลาละเวง ไม่ แต่งครับแต่งเยอะ เราลากกินครับ ครับมาสวยๆ เรากลับบ้านครับมีกระสอบแล้วครับ ผมให้ดูคัน กรอบเบาๆครับ เดี๋ยวดู เป็นปลาตัวเล็กครับมันมากวนครับ ถ้าชิ่งดูเสร็จแน่เลยมันเลย ตามตัวน้อยอยู่นะ มีกรอบแล้ว รอดูต่อไปครับผม เดี๋ยวเราจะลงผลงานให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไม้สวยๆ ทำอะไรพอดีพอดีเลย ไม่แรงมากครับ เราได้ปล่อยปลาแล้วครับ ตกแค่ พอสนุกสนุกครับ เรายังไม่ได้พร้อมเราจะทำการปล่อยปลาก่อนนะครับ ปล่อยน้องไปก่อนครับตัวใหญ่อยู่ครับ ปล่อยให้น้องไปอันนี้ใหม่ครับ นี่ครับใส่ ให้น้องโตครับ ไปครับ จะกลับบ้านแล้วลองสนุกสนุกดูว่ามีตัวหรือเปล่า แต่ก็มีครับ นี่ครับ ตัวปากปากไปเลยครับ เออ แค่มาลองเช็คดูหมายครับ นี่เรามาลองเช็คดูเฉยๆครับพี่น้อง กับปลาหมอ ไป นี่ครับผมผลงานครับ กลับบ้านครับ เก็บกลับบ้านได้หนึ่งแกง ต้มยำอร่อยๆครับ เจ้า นี่ก็มาเจอนานาครับมาตกปลาด้วยครับผมก็กลับบ้านแล้วครับตอนนี้ทำงานครับ นี่ครับผม มันมาครับนะ เอ้ย ติดตามครับเดี๋ยวมีอะไรดีเราจะลงให้ดูเรื่อยๆครับขอบคุณครับ